أستودع يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز เ ie บเลคุรตลาตาัลวาบรักตุกรผมนายฟร์จนอุมาเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนจรญยาอิสลามวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทาความรู้จักกับโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนแห่งนี้มีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคาตอบกันเลยครับ โรงเรียนจัญญาอิสลามเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามคุคู่สามันตั้งอยู่ที่หมู่ที่สตําบลสาราใหม่อำเภอตากใบจังหวัดนาราทิวาสเมื่อวันที่สองตุลาคมพุทธศักราช2538สมเด็จพระเทพรัตนาราชสุดาสยามบรมบราชกุมารีทรงเสด็จเยี่ยมโรงเรียนจัญญาอิสลามเป็นครั้งที่สอง ในโอกาสนี้ส่งรับโรงเรียนจัญญาอิสลามเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในโครงการตามพระราชด,ดำริเป็นแห่งแรกในภาคใต้และทรงแต่งตั้งว่าทีทร้อยโทดีหลบสิริวันล,ลบเป็นผู้อํานวยการโรงเรียนซึ่งปัจจุบันดํารงตาแหน่งโดยนายกกเรงเลมิงโดยมีนายฮาฟิซีอูมาเป็นผู้รับใบอนุญาตและนายมาซีอูมาเป็นผู้จัดการหรือโต๊ะครูและทางโรงเรียนได้แต่งตั้งวัดทีทร้อยโทดีหลบสิริวันล,ลบนายมาซีอูมาและนายอับดุลฮักกีอูมาเป็นที่ปรึกษาผู้รับ <im> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu sholihat. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Ka Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ma'had Ma Nahdlatul Ulama Diniah, Sekolah Chaniah Islam ataupun yang dikenali dengan Pondok Nakqueen. Selamat takbai telah pun diasaskan oleh al fadil Tuan Guru Haji Uthman pada tahun 2502, kira-kira 62 tahun yang lalu. Aliran pengajiannya ketika itu ialah Al-Quran, kitab lama serta ada sedikit aliran persekolahan iaitu di peringkat ibtidaiyah. Demi tuntutan semasa, maka sekarang ini diperluaskan lagi aliran pengajiannya dimulai di peringkat kanak-kanak kecil Anuban, seterusnya sekolah rendah Pratum, dan juga di peringkat sekolah menengah matium 1 sampai 6 atau mutasitah dan sanawiyah serta dikekalkan pengajian Al-Quran dan kitab lama selepas salat asar, maghrib dan isya. Alhamdulillah satu keistimewaan yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita iaitu kita dapat asingkan dengan jelas di antara pelajar lelaki dan pelajar wanita demi menyahut seruan syariat Islam yang maha suci ini. Mahat kita akan melahirkan pelajar-pelajar yang berkemampuan di dalam bidang ilmu pengetahuan ilmu pengetahuan agama dan akademik serta dapat menguasai kitab-kitab lama serta akan dilahirkan generasi yang pelajar yang terdidik dan diterbiahkan dengan didikan dan terbiah Islamiah supaya menjadi bekalan untuk mereka menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Seterusnya dapat menyebarkan Islam dan menegakkannya dalam masyarakat. Wallahul muwafiq wal hadi ila sawa'is sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. การสอนในระดับอนุบาลแบ่งเป็น3มช่วงชั้นได้แก่อนุบาล1อนุบาล2และอนุบาล3การเรียนการสอนในระดับอนุบาลแบบวิถีอิสลามปลูกฝังให้รักอิสลามยึดมั่นต่ออ,อัลลอฮ์ฝึกให้นักเกรียนมีระเบียบวินยัยเช่นการเข้าแถวการสลาม <c oughs> เพื่อให้นักเกรียนมีมารยาทที่ดีงามในส่วนการเข้าแถวมีการร้องเพลงชาติท่องบทดูอาและการออกกําลังกายเพื่อฝึกให้นักเกรียนกล้าสแสดงออกมั่นใจในตัวเอง <c oughs> ในส่วนของการเรียนการสอนจะเน้นแบบบรณาการสีภาษาได้แก่ภาษาไทยภาษาอาหรับภาษาอังกฤษและภาษามลายู ยังสอนให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองและเข้ากับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขโรงเรียนของเรามีการสอนกีรอตีเพื่อฝึกให้นักเรียนอ่านได้อย่างถูกต้องพร้อมสอนบทดูอาต่างๆในชีวิตประจำวัน ถีการใช้ชีวิตในโรงเรียนจะอยู่แบบตามแนวทางของอิสลามสลามงานจัญญาดี การเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาจะเรียนสองหลักสูตรทั้งสามัญและาศาสนาโดยหลักสูตรสามัญจะมุ่งสร้างคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญจะเน้นให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้และมีความกล้าสแสดงออกอีกทั้งยังฝึกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน Just remember, no matter where you are, Allah knows. Allah. Knows. ในส่วนของหลักสูตราศาสนาจะใช้หลักสูตรมักตับโดยจะเน้นในเรื่องของการอ่านและท่องจําอัลกุรอานอัลฮะดิษและดูอาต่างๆในชีวิตประจําวันเพื่อให้นักเรียนสามารถนําไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและยังปลูกฝังนักเรียนในเรื่องหลักปฏิบัติของาศาสนาอิสลามเพื่อเสริมสร้างผู้เรียนให้เป็นมุสลิมที่ดีต่อไป <S <S โรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับผู้เรียนทั้งระดับชั้นอนุบาลและระดับชั้นปฐมศึกษาในทุกๆปีได้แก่กิจกรรมทศัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่โดยจะจัดขึ้นในทุกๆปีให้กับผู้เรียนในทุกระดับชั้น Muhammad the compassionate, Muhammad. Muhammad always smiled, beloved of Allah. Muhammad the brave, Muhammad is the one, he is the seal of the prophets of Allah. I wanna walk. Like you. Talk like you. Read กิจกรรมวันเด็กดีของอัลลอฮ์นักเรียนได้ร่วมสนุกกับรายการต่างๆเช่นการขับร้องอนาชีต <um> การจับฉลากของขวัญซึ่งมีของรางวัลมากมายให้นักเรียนได้ลุ้นกัน <um> wanna like you. Like you. ก,กิจกรรมกีฬาสี สอนให้นักเรียนรู้แพร้รู้ชนะรู้อภัยและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและนอกจากนี้ <So gentle. S 1> เรายังมีกิจกรรมอื่นอื่นอีกมากมายในรอบปีที่ผ่านมา สู่ระดับชั้นมันธยมศึกษาจะมีการแยกชยายหญิงกันอย่างชัดเจนตามคำบัญญัติของอัลอิสลามการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนตอน้นมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้สำรวจความถนัดและความสนใจของตอนเองส่งเสริมการพัฒนาบุคลิกภาพส่วนตน้นมีทักษะในการคิดวิจารณญาณคิดสร้างสารรค์และคิดแก้ปัญหา มีทักษะในการดำเนินชีวิตและการใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้มีความรับผิดชอบต่อสังคมมีความสมดุลทั้งด้านความรู้ความคิดความดีงามและพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ

สำหรับการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเราจะเน้นเพิ่มพูนความรู้และทักษะเฉพาะด้านสนองตอบความสามารถความถนัดและความสนใจของผู้เรียนแต่ละคนทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพเช่นการฝึกอาชีพในโรงเรียนนักเรียนมีทักษะในการใช้วิทยาการและเทคโนโลยีมีทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพสามารถเป็นผู้นำและผู้ให้บริการชุมชนในด้านต่างๆการศึกษาในระดับนี้จะแบ่งออกเป็น2สายนะคะคือสายศิลปภาษาจะมุ่งเน้นในรายวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับและภาษามลายูซึ่งนักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. ส,สายวิทยาศาสตรค์คณิตศาสตร์จะมุ่งเน้นในรายวิชาฟิสิกส์เคมีชีววิทยาและโลกดาราศาสตร์ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีควบคู่กับภาคปฏิบัติ Now To finally at peace inside. Wish that everybody knew. How amazing it everybody How to love you finally feels inside I wish knew amazing peace be นอกจากนี้โรงเรียนจันยาอิสลามยังเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยและห้องเรียนที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ <me> เช่นห้องสมุดดิจิตอล ห้องวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพื่อให้นักเรียน,ยนได้ศึกษา <So busy. S 1> ค้นหาข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา So I love you so I love you so now I know how it's like to have your precious love in my life now I know how Comes back to your teachings and all your words. From your life, I have learned to be patient and caring at every turn. The reason I'm strong, you're where I belong. In a world spinning out of control, the reason for my pride, you are my guide. And I will always follow your way. หลังละหมาดดูรี่จะมีการอ่านตะลิมเป็นการฝึกให้คำนาสิฮะจากนักเรียนเนื่องด้วยโรงเรียนจันใหญ่สลามเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชบุรีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนได้ดำเนินโครงการพระอําริห5โครงการหลักๆด้วยกันซึ่งประกอบด้วย 1. โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในด้านนี้โครงการได้ชั่งน้ำหนักว่าส่วนสูงเพื่อติดตามภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนให้อยู่ในเกณฑ์โรงเรียนได้ดำเนินโครงการต่างๆเช่นโครงการอาหารเช้าโครงการแปลงฟันหลังอาหารและโครงการทานตาแพทย์เคลื่อนที่จะมาให้บริการให้แก่นักเรียนที่ต้องการทำฟันในทุกระดับชั้นโดยได้รับการสนับสนุนจากสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลประจำตำบล และโรงพยาบาลตักไบครับโค,โครงการที่2โครงการเกษตรเพื่อพัฒนาการโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ4กิจกรรมหลักๆด้วยการดังนี้นะครับก็คือ 1. โครงการปลูกผักสวนครัว 2. โครงการเลี้ยงปลาดุกในบอ่อซีเมนต์3โครงการเลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อและ 4. โครงการพ่อเห็ดนางฟ้าซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็จะได้ปฏิบัติจริงได้ฝึกจริงทําให้นักเรียนสามารถนําความรู้ไปถ่ายทอดสู่ชุมชนได้โครงการที่ 3. โครงการฝึกอาชีพในด้านการฝึกอาชีพโรงเรียนได้ดําเนินโครงการฝึกอาชีพทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนโดยโครงการฝึกอาชีพในโรงเรียนนั้นเราจะใช้วิทยากรและครูที่ได้รับการฝูกอบรม มาจัดในช่วงทุกๆปิดเทอมส่วนโครงการฝึกอาชีพนอกโรงเรียนนั้นโรงเรียนได้ร่วมกับกลุ่มแม่บ้านของสิทธิ์เก่าโรงเรียนจันใหญ่สลามผลิตสินค้าเช่นผ้าคลุมโต๊ะทรงใส่โทรศัพท์ซึ่งสินค้าต่างๆเหล่านี้เราได้ส่งไปจําหน่ายที่ร้านภูฟ้าซึ่งจะทําให้เกิดรายได้ระหว่างเรียนในแต่ละปีของนักเรียนด้วยครับโครงการที่4โครงการส่งเสริมสากลนักเรียน ทางโรงเรียนได้ดําเนินกิจกรรมได้สากรโดยให้นักเรียนทุกระดับชั้นเป็นสมาชิกมีการจัดให้ความรู้เรื่องสากรแก่นักเรียนมีการศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับโรงเรียนอื่นๆกิจกรรมของสากรจะประกอบด้วยการออมทรัพย์การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคและมีเงินปันผลให้กับสมาชิกในทุกๆปีครับโครงการที่5โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนศาสนาอิสลามควบคู่กับวิชาสามัญซึ่งในปัจจุบัน ได้บูรณาการหลักสูตรให้นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6จบชั้นศาสนาชั้น1ิบไปพร้อมๆกันซึ่งทําให้นักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับอุดมศึกษานอกจากนี้ยังมีการส่งครูไปฝึกอบรมตามกลุ่มสาระต่างๆเพื่อพัฒนาตนเองให้มีประสิทธิภาพในการสอนยิ่งขึ้นในส่วนของนักเรียนโรงเรียนก็ได้ส่งนักเรียนไปแข่งขันด้านวิชาการต่างๆเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ผลจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทําให้นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6สามารถสอบเข้าต่อในระดับอุดมศึกษาของรัฐและของเอกชนมากขึ้นในทุกๆปีครับนอกจากระบบการบริหารแบบโรงเรียนแล้วเรายังมีอีกหนึ่งระบบที่สําคัญคือระบบปอนเนาะทางเราจะจัดเตรียมหอพักและปอนเนาะให้ฟรีแก่นักเรียนที่ต้องการอยู่ประจําในช่วงเย็นมีการเรียนพิเศษภาควิชาอหูซอรัฟ มีบริเวณให้เล่นและออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายจากการเรียนเมื่อเข้าสู่ช่วงค่ำจะมีการเรียนการสอนกีตาร์ให้กับนักเรียนที่อยู่พอนเนดังนั้นนักเรียนที่จบจากที่นี่สามารถอ่านกีตาร์แล้วก็นำความรู้พื้นฐานด้านศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ หลังละหมาดมังกริบจะมีการเรียนการสอนกิตาบโดยท่านบบของเรานักเรียนปอนะทุกคนทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิงจะได้รับความรู้จากการเรียนกีตาร์ซึ่งเป็นความรู้ละเอียดอ่อน,นที่สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องหลังละหมาดอิชาจะเรียนกีตาร์กับอุสตาดครูเซงมะละ และหลังละหมาดซุบฮีจะมีการเรียนอัลกุรอานเพื่อเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีขึ้นเราได้ส่งเสริมและฝึกฝนผู้เรียนด้านทักษะการเป็นผู้นำเช่น การฝึกทักษะในการใบยานหรือปัญยายัจฉนาในช่วงข้ามของวันหยุดสุดสัปดาห์การฝึกทักษะในการอ่านคุตบะโดยจะส่งตัวแทนผู้เรียนไปยังมัสยิดในชุมชนใกล้เคียงการฝึกทักษะการเป็นครูโดยจะส่งผู้เรียนไปฝึกสอนตามตาริกาในชุมชนการฝึกทักษะการละหมาดยจนนาห์เมื่อมีผู้เสียชีวิตทั้งในและนอกชุมชน Kan ya like -kan you gantam arwah tambah jatuh siชีวิต let ganiam kubo petam sabda kechikan pai nai po chen kitchakam lasin ot like you kitchakam kiyamul lay like ya rasul และกิจกรรมสุดพิเศษที่มีเพียงแค่ปอนอนเราเท่านั้นคือกิจกรรมรับส่งเสด็จโดยจะส่งตัวแทนนักเรียนไปรับเสด็จและถวายดูอาทุกครั้งที่เสด็จมาอย่างระลาธ่ว่าด ในส่วนของขกิจกรรมภายในโรงเรียนที่จัดกันในทุกๆปีเพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวผู้เรียนได้แก่มหกรรมวิชาการเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองในด้านต่างๆตามที่ตัวเองถนัดและมีบูทการเรียนรู้ต่างๆนอกจากจะได้รับความสนุกแล้วยังได้รับความรู้อีกด้วย กิจกรรมทศัศนศึกษาเปิดโลกกว้างให้กับผู้เรียนในสถานที่ที่หลากหลายซึ่งจัดขึ้นในทุกๆปีแต่ละปีไม่ซ้ำที่กันแน่นอน afraid for've your done I've been กิจกรรมกีฬาสีมีการเล่นกีฬาหลากหลายชนิดทำให้นักเรียนได้กระชับมิตรภาพระหว่างกันและรู้จักการเคารพกติกาอีกด้วย กีฬาเครือข่ายเราจะส่งนักเรียนไปแข่งขันกีฬากับโรกเรียนในเครือข่ายตามพระราชด,ดำริด้วยกัน chakamrap all the truth of this life i was caught in this world with a seal on my eyes then Allah you showed me all the truth of this life now i'll fall on this path till the end of my time และวันปัจฉิมนิเทศวันที่นักเรียนสำเร็จการศึกษาเราก็ไม่เลืมที่จะร่วมยินดีกับนักเรียนอีกด้วย และยังไม่หมดแค่นี้นะครับเรายังมีชมรมต่างๆที่ก่อตั้งขึ้นสำหรับผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษเฉพาะด้านได้แก่ชมรมอนาชิตหรือกุ่มปังชมรมนี้จะทำการขับร้องอนาชิตตามงานต่างๆซึ่งจัดแสดงมาแล้วหลายงานเลยทีเดียวชมรมการผลิตหนังสั้นเป็นการรวมตัวของนักเรียนที่ชื่นชอบในการทำหนังมาร่วมผลิตหนังสั้นส่งประกวดซึ่งชมรมนี้ เบสควา้ารางวัลชนะเลิศมาแล้วหลายเวทีชมรมฟุตบอลชมรมนี้ได้เรียนของเราได้ลงแข่งขันมาแล้วหลายสนามเลยทีเดียวครับ เห็นได้ว่าทางเราไม่ได้เน้นพัฒนาผู้เรียนแต่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นแต่เรายังได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆมากมายให้กับผู้เรียนอย่างนับไม่ถ้วนทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสนองต่อความสามารถและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองครับบริการเปิดรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้าเรียน4ระดับชั้นดังนี้ หระดับปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่1 2. ระดับปฐมศึกษา 3. ระดับมัธยมต้น 4. ระดับมัธยมปลายสิทธทิพิเศษที่ทางโรงเรียนจันใยอ่สลามมอมให้คือสมัครเข้าเรียนโดยไม่ต้องสอบคัดเลือกใดๆได้ฟรีจัดสรรทุนช่วยเหลือนักเรียน2องภาคเรียนและมีการสนับสนุนโครงการเรียนฟรี15ปีจากรัฐบาลน,นักเรียนที่กำพร้าและยากจนเรียนฟรี นักเรียนที่มีผลการเรียนจากศูนย์ธริกาติดอันดับ1-3ถึง3เรียนฟรีตลอดหลักสูตรโดยนักเรียนต้องรักษาเกรดเฉลีย่ยสะสมที่3.00เสมอเปิดโอกาสให้ทุกท่านเข้ามาสัมผัสถึงกิจกรรมที่ได้ประเมินจากฝ่ายต่างๆข้างต้น ร่วมพัฒนาเป็นคนดีของสังคมจะเห็นได้ว่านักเรียนที่จบระดับสูงสุดของโรงเรียนจันญ,ญาอิสลามจะได้รับประกศาศนียบัตรพร้อมผลการเรียนไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทั้งระดับอุดมศึกษาภาครัฐเอกชนตลอดจนศาสนาโดยตรงภายในและนอกประเทศขึ้นอยู่กับความถนัดความทะเยอทะยานของนักเรียนเองจากการสำรวจสิทธิเก่าที่ประสบความสำเร็จประกอบอาชีพแล้ว อาทิเป็นครูผู้สอนศาสนาครูรักถิ่นโรงเรียนรัฐบาลผู้นำชุมชนนักบิน และประกอบอาชีพอื่นๆแน่นอนความรู้ที่ได้จากโรงเรียนจันญาอิสลามนั้นสามารถไปต่อยอดใช้จริงในชีวิตประจําวันทั้งโลกนี้และโลกหน้าสําหรับผู้ที่กําลังมองหาและสนใจสามารถมอบความไว้วางใจให้กับทางโรงเรียนจันยาอิสลามได้เสมอคะ่ะเป็นโรงเรียนใกล้บ้านภายในชุมชนประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปไกลถึงตัวเมืองคุณภาพการเรียนไม่แพ้โรงเรียนขนาดใหญ่ เพราะเรามีเรียนตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการกําหนดทุกอาการมาเรียนกันเยอะๆนะคะโรงเรียนของฉันสวรรค์ของฉันแล้วเจอกันค่ะ อัลลอฮ์ที่ให้ความปรากันโรงเรียนจันใหญ,ญ่อิสลามแห่งนี้มาเลยตลอดอามีน